ถ้าพร้อมแล้วปรบมือต้อนรับ เข่งบิ๊กโจ๊กครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีฮะโอ้โหครับ สนุกสนานกันเต็มที่เลยทีเดียววันนี้นะ
ขอให้มีความสุขกันเยอะๆมีความสุขกันมากๆครับ
สบายสบายกันทุกคนวันนี้ก็ฟ้าเปิดแล้วอย่างที่พิธีกรได้บอกไว้
ครับ
นะฮะนี่วันนี้สนุกสนานกันเต็มที่เดี๋ยวตอนนี้นายยวงนพวงนนงนะ
ครับ
ตอนนี้มาแล้ว
อยู่ข้างหลังครับ
นายยวงนพวงนนง
นนงนยงนพวงเฮ้ยเฮ้ย
เออนะครับผมนะวันนี้
สามน้าสามน้ามาแน่นอน
สนุกสนานมากเลยยังมีทีมงานดาราที่พี่ตลก
ครับ
นะพี่เป็ดเชิญยิ้มนะแล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมาย
อืม ใช
บอ่ลเชิญยิ้มมารออยู่แล้ว
ก็จากบรรยากาศที่ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำบรรยากาศแห่งมีมีความสุข
ครับ มีความสุขมากแต่ยอมรับว่ามาที่วัดคงคานี่ด้วย สวยๆหล่อๆกันทุกคนเลยทีเดียว
ครับ
นะตะกี้มีผู้หญิงอยู่คนไม่รู้ใครไม่รู้
ทำไมอ่ะ
แต่สังเกตอยู่นานแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
ตั้งแต่ขึ้นมาเนี่ยว่าพี่หญิงที่ชอบพี่น้อยว่ะ
เอ้าแกรู้ได้ยังไงอ่ะ
นั่นไงนั่งเอาตีนชี้หน้ามึงอยู่ไหมเนี่ย
เอาตีนลงเดี๋ยวนี้เอาตีนลงเดี๋ยวนี้ไม่ต้องชอบมาก
ฝาก <laughs> สนุกมากสนุกมาก
ไม่อย่าว่าว่างงุ้นว่างงี้งวดงวดที่แล้วโดนหวยกิน
ฮะ เอาหัวกินปะโถ
หวยกินเรียบร้อยเลย
เออทำไง
วันนี้ก็เข้าไปหาหลวงพ่อทอดกฐินเสร็จสับเรียบร้อย
อ่าฮะ
กราบหลวงพ่อหลวงพ่อพ่อขอสักสองตัวเถอะอ่า
เออ เออหลวงพ่อว่าหลวงพ่อว่าไง
วันนี้วันดีวันกฐิน
อ๋อ
หลวงพ่อบอกเฮ้ยเอาสามเอาสองตัวเหรอ
เออ
มึงเอาไปสามตัวเลย
ได้สามตัวเลย
เออถามอ่าหลวงพ่อมาเลยก็บอกไม่ได้อยู่ตรงนี้
เหรอได้เลขอะไรมา
มันเลขอะไรล่ะ
ทำไมอ่ะ
ได้ลูกหมามาสามตัว
<laughs>
หลวงพ่อบอกโอ้โหอยู่เนี่ยเลี้ยงกันเยอะแยะมาขี้เลื้อนก็กินอหมัดก็กิน
เอามา เออเวรแท้
มึงเอาไปเลี้ยงให้หน่อยเถอะ
เออเวรแท้ๆเลยแต่นี่ไม่รู้ยังไงไม่รู้นะตะกี้ยืนอยู่ข้างเวที
เออ เป็นไงอ่ะ
จ๋องแจ๋งกันเล่นอยู่
อืม
มีผู้หญิงอยู่สามคนเดินผ่านผมมา
อืม
เป็นคนที่นี่หรือเปล่าไม่รู้นะ
อืม
เดินผ่านผมนี่ตดใส่ผมเฉยเลยตะกี้นี้
เฮ้ยน่าเกลียดหรือเปล่า
จริงๆ
เฮ้ย
แต่อยากจะบอกพี่น้องนะฮะระหว่างตดผู้หญิงกับตดผู้ชายที่เสียงไม่เหมือนกันนะ
ไอ้เคง
เคยเคยสังเกตกันไหม
ไอ้เคง
อะไร
มึงหันไปเป็นนักวิจัยตดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อันนี้ผมไปเรียนมา
จริงเหรอ
โอ้โธ่
โอ้ มัน
ผมไปเรียนมากันนายกโอบะเสียงเลย
โอ้แสดงว่ามีสาระและความรู้
ระหว่างตดผู้หญิงตดผู้ชายที่เสียงไม่เหมือนกัน
อันน่ะ
ผู้ชายเสียงอย่างหนึ่งผู้หญิงจะเสียงอย่างจะไม่เหมือนกัน
อันน่ะ
เอออยากฟัง
เอออยากอยากอันเนี้ยผมอยากจะฟังเสียงของผู้ชายอ่ะ
ตดผู้ชาย
ของผู้ชายของผู้ชาย
ตดผู้ชายที่บางคนอาจจะเคยได้ยินมาแล้วนะครับ
อืม
แต่ไม่เคยตั้งใจฟังว่าอันนี้เป็นเสียงตดใคร
อืม
ตั้งใจฟังดีเสียงตดผู้ชาย โอ้โหเงียบชิบหายเลย อะไรกันวะเนี่ย
แกไปโทษเขาก็ไม่ได้
ทำไมอีกอะ
ว่าแกไปบอกให้เขาตั้งใจฟัง
เหรอกูก็นึกว่ากลับกันไปหมดแล้ว
เออ
ฟังกันดีเสียงตดผู้ชาย หลานนั่งสะดุ้ง
เอ้ย
อะไรฮะ
ทำไมมันดังทำไมมันดังขนาดนั้นอ่ะ
ผู้ชายที่ผมบอกเลยนะนึกอยากจะตดก็ตดเอาไปเลยนี่ตดแบบว่าสง่าผ่าเผย
อ๋อปลดปล่อย
อันนี้ ตดผู้ชาย
อ๋อนี่ตดผู้ชาย
ครับผม
ตดผู้หญิงอ่ะ
ตดผู้หญิง
อืม
ตดผู้หญิงนี่เสียงมันจะน่ารัก
นะนะ
เอออยากฟังใช่ไหม
เออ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 ตดผู้ชายอ่ะ
เอาตดผู้ชายก่อน
ตดผู้ชายก่อน
เอาตดผู้ชายฟัง อันนี้อันนี้เหมือนมีลมในกระเพาะนิดนึงอันนี้ตดผู้ชาย
กินโซดาเยอะ
เออโซดาเยอะ
อ่ะตดผู้หญิง
ตดผู้หญิง
ครับ
ฟังกันดีเสียงตดผู้หญิง พี่ไม่ต้องอุดจมูกก็ได้ แม่นั่งบีบจมูกแน่นเลย มีแต่เสียง
เออ
ฟังตดผู้หญิง
อ่ะ ทำไมมันดังอย่างนี้ล่ะเคง
ผู้หญิงส่วนมากไม่กล้าตดดังกลัวแสบตูด
อ๋อ ฮะ อะไรนะ
อะไรฮะใคร
อ๋ออ๋อตรงนู้นเหรอ
ครับครับ
พี่ อ๋อ
อ๋อครับว่าไงฮะ
อยากได้ยินเสียงตดกระเทย
อ้าว ใครขอมึงมาวะเนี่ย
เสื้อแดงนั่งตรงนู้นเลย
พี่ก็พี่เรียนว่ากว่ากูอีกเนี่ย
เอาเขาอยากรู้มันมีสาระ
อยากรู้เหรอ
ครับผม
ตดกระเทยก็มีตดกระเทยที่ตั้งใจฟังกันดี
อ่ะ
เสียงมันจะอบอุ่น
อืม
ฟังกันดีเสียงตดกระเทย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรฮะ
อีกทีสิ
เอาอีกทีเหรอ
อืม
นี่มึงไม่ได้ฟังอ่ะเนี่ย
เออเออเออ
ฟังตดกระเทย
อ้าว
โอ้ยเหี้ย
อ้าว
ไอชิบหาย
ชิบหายกู
แล้วตั้งนานพวกมึงก็ไม่มายกไอชิบหาย
มา มามายกอีตรงกระเทยเนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วมาตกลูกหากูด้วยไอ้หน้ามืดเออ
โอ้ย แล้วแล้ว
จบไปแล้วสี่เพลง
ยักษ์ เออ
เอาเอางี้เอางี้ว่ะ
อะไรอ่ะ
วันนี้ดาราศิลปินมาเยอะแยะมากมาย
อืมอืม
มาร่วมงานกับกองกฐินของเออนายกสมาคมศิลปินตลกโอบะเสียงเธอ <laughs> ลูกพี่กูพี่เลพี่เล
รอ จะรออีกแป๊บก็ไม่ได้
พี่เล ในในนามฉายาตลกเขาเรียกว่าไอ้ฝืดไอ้ฝืด
เออ
วันนี้พี่น้องครับพี่น้องโชคดีมากก็ได้พบกับดาราศิลปินตลกแล้ว
ครับ
ตอนนี้นะท่านนายกโอบะเสียงเหนือพร้อมด้วยท่านคณะกรรมการของสมาคม
ครับครับครับ
วันนี้คุณจ๊ะคันหูมาด้วย
เฮ้ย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 
อาจริง
มันหลายแสนนะมึงนะเนี่ย
ๆนี่มาช่วยงานสมาคมตลกครับผม
เหรอ
ตอนนี้มาแล้ว
มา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 แทรกตรงนี้เลยใช่ไหม
ขอขึ้นก่อนเลย
แล้วเขาทำอะไรอยู่อ่ะ
กำลังทานเศษอาหารอยู่ข้างเวที
เฮ้ยจ้าเขาอดอยากขนาดนั้น
ตอนนี้มาแล้ว
มาแล้วเอาเชิญมาเลย
ช่วยด้วยการเสียเวลาพี่น้องครับตบมือได้รับรับจ้าคันหู เออ เอ๊ะจ้าจ้า เออ เยี่ยม โอ้ นะ คันคันคัน
คัน
ใครใครมา อ่ะพี่เลนะฝืดใครอ่ะ ชิบหาย เดี๋ยว
อะไรอะพี่
นี่อะไรของมึงเนี่ยฮะ
เอ้าหนูร้องเพลง
นี่เขาประกาศลั่นวัดนี่มึงไม่ได้ฟังเลยเหรอ
ฟังเต็มหู
ก็เขาประกาศจ้าคันหู
เอาหนูนี่แหละ
นี่มึงเป็นใคร
จะคัน
ยังเลยอีห่านี่แล้วงานสมาคมตลกเขาประกาศจ้าคันหู
หนูไม่เหมือนเหรอ อันเนี้ยจ้าคันหู
นี่จ้าคันหู
ค่ะ
ตะกี้ลูกพี่สาวกูบอกไอ้ไม่เหมือนจ้าคันหู
หนูเหมือนอะไรคะ
เขาบอกเหมือนหมูคันหอย
น่าจะคันหรอกช่วยงานตั้งแต่เช้ากะว่าจะเปลี่ยนชุดสวยให้ดู
ทำไมอ่ะ
กูก็เหนื่อยอยู่ข้างหลังเหมือนเดิม
ก็ธรรมดาเราเป็นจิตอาสาก็ต้องช่วยสมาคมเขา
เลย
เออ
ดีใจผัวมามาให้กำลังใจอะ
ใครนี่ผัวมาด้วยเหรอ
มา
คนไหนอะ
เขามากับลูกเขา
เลอ
อีตัวเล็กมึงนั่งลงเลยผัวกูกับลูกจะดู
ใช่ที่ไหนมึงดูดีๆ
นั่นน่ะไหนไหม นะกระตะกิดแม่มึงแม่มึงนี่
อ๋อ อีต้นอีต้นเหรอ
แม่ นี่ไอเสื้อแดงลูกหนู
อ๋อลูกมึงเหรอ
ป้าหนูเรียกป้า
โอ้เรียกป้าโอ้ยเหี้ยเรียกป้าไอชิบหาย
ป้า
เออ
เมื่อตอนกลางวันไม่มาเขามีโรงทานนะกินข้าวผัดไทยอ่ะ
ทำไมฮะ เออที่บ้านเขาก็มี
ชอบนี่หนูหนูผัวชอบคนแก่ไง
ใครนะ
หนูว่า มีผัวเป็นคนแก่เจ็ดเจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบกว่าแล้ว
มึงชอบคนแก่ นี่มึงชอบคนแก่
ค่ะ
มึงบ้าหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
คนผัวต้องเอาแบบหนุ่มๆนี่พี่เข่งนี่จะกูนี่หนุ่มๆงี้
โอ้ยคิดอยู่ในใจปรารถนาว่าถ้าจะมีผัวขอเลือกคนแก่
ทำไม คนแก่มันดียังไงวะ
คนแก่ส่วนมากจะได้ที่หนึ่งตลอด
นี่มึงเอาที่ไหนมาพูดเนี่ย
ไม่เคยได้ยินข้อประกาศเหรอ
ว่า
รางวัลที่หนึ่งได้แก่
เดี๋ยว เดี๋ยว
อะ
มันคนละได้แก่กันเลยชิบหาย
นี่นี่พี่ก็บอกไม่ใช่หนูล้อเล่น
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่
นี่ที่จริงที่จริงฮะ
นี่ลูกพี่กูนั่งมาเนี่ยเขามองมองอยู่ถามว่าออฟได้ไหม
ออฟบ้าหนูเป็นตลกออฟอะไร
เขาให้สามพัน
เราถูกหูพี่ดูถูกเกินดูถ่ายละครทีเป็นหมื่น
อะไรนะนี่ ห้าพัน
ไปตั้งแต่สามร้อยแล้ว
เอ๊ะ เอาทำไมมึงจริงเฮ้ย
ที่ที่ที่จริงหยอกเล่นไม่เคยมีผัวหรอกหยอกพี่เขาเล่น
ไม่เคยมีผัว
หนูเป็นโสดอยู่ค่ะ
ไม่มีผัวเหรอ
ค่ะ
เอาแล้วมึงอยู่คนเดียวอายุก็เยอะแล้วเวลามีอารมณ์มึงทำไง
เวลามีอารมณ์หนูมีวิธี
มีวิธีด้วย
อ่ะ
นี่มึงอย่ามั่วสาวๆโสดๆเยอะ
บอกสาวๆณวัดคงคาราชพฤกษ์ไปเลย
เออ เออ
ใช่ไหม
เราจะพึกพ่อเราจะพึกพ่อที่ไหนเมืองกาญ
คงคา วัดคงคาพนมทวน
เออ
ไม่ต้องมีผัวก็อยู่ได้เวลามีอารมณ์พี่ก็มีวิธี
เวลามีอารมณ์ทำไงบอกสาวๆโสดๆก็ด้วย
หนูใช้ขันตีเอาแปะ
ใช้ขัดที่
แปะแปะ ฮะ
เดี๋ยว
ฮะ
อีเหี้ยนี่ทุเรศดูจากหุ่นมึงไม่น่าใช้ขัน
ทำไมอะ ให้หนูใช้อะไร
น่าใช้ฝาโอ่งมากกว่าใช่ปะ
มีนักร้องมาอีกคนหนึ่ง
ตอนนี้มาแล้ว
อ่ะ
มามามา
วันนี้เวลาน้อยเก่งพี่น้องนะที่อยู่
อ่ะ
ต้องขยับต้องขยับกัน
แถว พนมทัวร์ตอนนี้มาอีกแล้ว
อ่ะ
ปอยฝ้ายมาลัยพร
เฮ้ยอีกแล้วเหรอ
ขอเสียบขึ้นก่อนเลย
มึงเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
ฮะ
มึงก็มาด้วยกันมึงตกใจอะไรเนี่ย
ก็ตกใจอะปอยฝ้ายมาได้ยังไงอีจ๊ะนี่กูก็แปลกใจใหญ่เนี่ย
พี่น้องครับตบมือดังครับต้อนรับปอยฝ้ายมาลัยพรด้วยครับ เออ โอ้โหแม่นเออ
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
แจ๋วแจ๋ว เออ
เยอะ
เออเออ เออ อาชา อะไร เออเออ เออเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมเปลี่ยน เยี่ยอะไร อ่าเดี๋ยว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  โอ้ยชิบหายที่งานฟรีตีพอกดังชิบหาย นี่มึงไม่เคยเล่นดนตรีแค่ไงชิบหายฮะ
เฮ้ยนี่เขาจะขอวงนะมึง
เจ้าของวงเฮียเลยชิบหายเต้นดังชิบหายเลย มันเสียงมันกบนักร้องผมหมดคุณเข้าใจไหม
อ๋อ
เสียงมันกบเสียงนักร้องผมเอางี้ดนตรีไม่ต้อง
ดนตรีมันดังเกินไป
ดนตรีไม่เอากลองไม่เอา
ก็
เบสไม่เอากีตาร์ไม่เอา
เอาเลยไม่เอาเลย
เดี๋ยวฟังสดๆพร้อมยืนหน้าลูก ตั้งใจฟังดีนะพร้อมแล้วครับห้าสี่สามสอง action ผมลืมบอกไปฮะ
ว่า
ปอยฝ้ายแดกตุ๊กแกไปแล้วครับผม เออ
ปอยฝ้ายคุณเนี่ยทำอะไรได้มั่งเนี่ย
ทำอะไรเยอะแยะมากมายนะบางคนถามว่าเอ๊นี่เป็นเป็นใครเป็นเป็นเด็กปัญญาอ่อนหรือเปล่าใครปัญญาอ่อนยกมือขึ้น
มีมึงคนเดียว
หนูชื่ออะไรลูกชื่ออะไรบอกเขาไปบอกคนดูเขา
พี่ใส่ยังครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็
ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ใส่ยังครับ
ชื่อสายัน
โกโกหกโกหก
ทำไมฮะ
เมื่อกี้เขาตะโกนไอ้ปั้นบางบัวทอง
ฮะเออครับผมนะ
ไอ้หนิง
หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหม
อะไรไม่หมดเลยไม่ร้องเลย
เอาเอางี้ดูความเร็วดูความเร็ว
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูความเร็วได้นะ
เออ
ดูนะฮะความเร็วเขาเก่งมากลองดูนะจับปุ๊บจับปั๊บจับปุ๊บ
ฟัว
จับ
ฟัวไหลฟัวฟัวตูด
เนี่ยไวจับปุ๊บ
ฟัวฟัวตูดฟัวไหลฟัวคุยกูคุย
เฮ้ยไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้ละ
อยู่ไปอะไรนะอะไรไอ้ยักษ์บอกหวยทันไหมบอกหวยทันไหมหวยหวยได้ไหม ฮะ เออเออ
เออเออเดี๋ยว
ไอ้แค่
เอาเอาเอางี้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 
มานี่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 
เอางี้พี่น้องพี่น้องฟังนะฟังนะ
ว่า
อันนี้คือใครอยู่ใครได้ยินเสียงนี้ถือว่าเฮง ไอ้สายันนี่ผมบอกเลยบอกหวยแม่นมากงวดที่แล้วครับนะ
ไม่คุณฝนไม่ตกไม่ตัว
ไม่ต้องกลัวเก้าเก้าสามได้มาแสนกว่าบาทเดี๋ยวลองฟังดูนะเด็กอย่างนี้เขาเปรียบเสมือนเด็กลูกเจ้าแม่กวนอิมยิ่งเลี้ยงยิ่งรวย
ไม่ขับฝน
อ่ะ
อ่ามีอกลองฟังนะฮะงวดแล้วเก้าสามได้มาแสนกว่าบาทลองฟังดูนะสายันครับ
ครับ
สายันครับ
ครับ
หวยงวดประจำวันที่ สิบหกตุลาคมนี้สิบหกตุลาคมนี้สามตัวบนออกเลข
แปดหนึ่งหนึ่ง
โอ้มีเบิ้ลแม่งมีเบิ้ล
ชัดมาก ชัดมากชัดมากแปดหนึ่งหนึ่งพี่เอางี้เอางี้สองตัวล่าง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวอะไร สองตัวแรก
สองตัวล่างฟังให้ดี
เดี๋ยวห้าเก้า
ห้าเก้าได้มาด้วยทั้งล่างทั้งบนเหมือนโชคดีไอ้สายันบอกถูกตลอดจดไว้ดีสายันครับ
ครับ
สองตัวล่างเน้นๆให้พี่น้องชาวพนมทวนรวยๆสองตัวล่างสิบหกตุลาคมนี้สองตัวล่างออกเลข
สองแปด
พอ พอ
โอ้โห
พอ อะไรนะอะไรนะ แปดมาไหมพี่ถามแปดมาไหม
แปดไม่มีไม่มีห้า
แปดไม่มีกลายเป็นห้า สองสองอยู่ไหมลูก
สองไม่หก
สองเป็นหกตกลงสองตัวล่างออกเลข
ศูนย์แปด
โอเค
เดี๋ยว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 
นะครับ อะไรนะ
ใครจะซื้อก็ซื้อเหอะ
ทำไม
หนูไม่ซื้อคนหนึ่งอะ กลับไปก่อน
ฝั่งนี้พอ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 วันนี้เวลาน้อยเอาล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 า
ไปเว้ย
เฮ้ย ขอบคุณมากครับวันนี้นะว่าจะได้กล่าวคุณพระต้องกราบประทานภัยด้วยเดี๋ยวพบกับพิธีกรครับตบมือกับพิธีกรด้วยดีครับดีฮะ